ค์ก็แล้วกันนะคะพัชชามาแล้วจ้า ไป <laughs> ลูกชายป่วนนั่นแหละสอนลูกชายทำขนมไปเลยน้องพัชชาอีกหน่อยนางก็จะได้ชอบทำกับข้าวค่ะ บ๊ายบายจ้าน้องติ๊กขอบคุณหลายๆเด้อมาอยู่ให้พี่พิมพ์นะคะ love love จ้า ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาหาพี่พิมพ์วันนี้เดี๋ยวพี่พิมพ์ลงแล้วพี่พิมพ์ก็ไปตามเพราะว่าพี่พิมพ์ก็จดไว้ให้ค่ะนี่มาแล้วสวัสดีค่ะป้าเกดา วันนี้ยังไม่ได้ไปหาป้าเกดา เลย
Mal gucken, wo ich zur Arbeit komme.
แวร์
Ich
อย่าไปสิ
weiß nicht, ob ich da ankomme.
ยุ่งกับพ่อบ้านนี่แหละค่ะ ทีแรกก็ดีอยู่นะไม่มีใครอยู่นี่สบายสบายพอมานี่ป่วนทั้งคู่เลยค่ะ นะคะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะอย่าลืมกดไลค์กด love ให้พี่พิมพ์เด้อนะคะกดไลค์กด love ให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ มาจองตั๋วค่ะ แน่ ยินดีด้วย ได้ตั๋วเมื่อไหร่แวะส่ง love นะคะขอบคุณมากค่ะป้าเกด้าเดี๋ยวจะเข้าไปหานะคะเพราะว่า ป้าเกด้าก็จะไลฟ์ต่อจากพี่พิมพ์นี่แหละเนาะเพราะว่าจะไปหา หลายๆคนแล้วก็จะมีแม่น้องวันนี้ก็จะมี แม่น้องเรนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี น้องข้าวแช่น้องข้าวแช่ อีกคนหนึ่งกดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ love love นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะพี่พิมพ์ก็จะกด ไฮไลท์ไว้ประมาณ 4-5 ไฮไลท์เพราะว่าหนึ่งการที่เรากดไฮไลท์มันช่วยให้เราได้มี กำลังเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งมีคนเข้ามาดูให้เรานิดหนึ่งนะคะไฮไลท์5นาทีมีประโยชน์เราไม่จำเป็นต้องลงคลิปเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่พิมพ์ตัดต่อคลิปไม่ทันค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ตั้งวันนี้เมื่อวานนี้ไลฟ์นอนวันนี้ไลฟ์ตั้งค่ะ ฮะ
Tschüss, ich versuche,
อย่า
vielleicht bin ich gleich wieder da.
ค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> คุณสาบอกเดี๋ยวไม่อยู่นะบอกไปเลย <laughs> เอาป้า helfer นี่เอาอันนี้เข้า
Achso, ich
Kannเอา put in Kühlschrank
warum kann ich das?
อ้าวดูจะไปแล้วเอาก็ไปสิงั้นเดี๋ยวอีกมักแล้วนะ
Wieso liegt das denn überhaupt hier?
เอาอีกมัก for show in video ไง เขาถามทำไมมาวางงี้เอามาแล้วอีกหนึ่งตัวป่วน <laughs> อีกหนึ่งตัวป่วนจ้ะ <laughs> นี่แหละวุ่นวายไปหมดค่ะ เดี๋ยวอีกเอาไปใส่เองปะเดี๋ยวร่วง นี่ตัวป่วนค่ะทั้งคนทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วก็ยังมาแมวอีกโอ้ยนี่ล่ะไลฟ์สดที่วุ่นวาย <laughs> ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะ วันนี้จะเห็นฟองสบู่หน่อยนะ <laughs> เห็นไหมน้องประจาไม่ได้มีตัวป่วนที่บ้านประจาอย่างเดียวนะนี่บ้านนี้ก็เป็นค่ะ <laughs> ถ้าไลฟ์ต้องไลฟ์ตอนนางไม่อยู่กันสบายสบายถ้านางอยู่และนี่ขนาดว่าพี่พิมพ์กล่าวว่าเดี๋ยวถ้าไปกันหมดพี่พิมพ์จะทำความสะอาดบ้านหน่อยนึงสงสัยจะไม่ทันแล้ว คือนางกลับมาหนึ่งคนเดี๋ยวอีกหนึ่งคนไปทำงานแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะไปโรงเรียนแต่ว่าไปช้านิดหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะได้รีบถูบ้านเลยค่ะนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งทำทีหนึ่งค่ะ กัสซ่าสวัสดีจ้ากัสซ่า thank you very much นะคะ ถ้าไม่คลิปก็ถ่ายแล้ว <laughs> ไม่คลิปก็ถ่ายแล้วว่าพี่พิมพ์ทำไฮไลท์นั่นแหละเพราะว่า คลิปอัดไม่ทันค่ะอัดไม่ทันจริงๆโอ้โหเสียเวลาทำคลิปนี่ไม่ใช่ง่ายๆเดี๋ยวนี้แล้วก็บางทีคลิปมันก็กลัวจะไปซ้ำกันก็ต้องกลับไปดูว่าอ้าวเราทำอะไรได้บ้างคลิปที่แล้วทีนี้เราจะทำพยายามไม่ให้ซ้ำกันค่ะแล้วก็พี่พิมพ์ก็เลยอ่ะวันนี้ไลฟ์ตั้งเพื่อทำอันนี้ไปเลยถ่ายแมว <laughs> นู่น ถ่ายลงไปหลายคลิปแล้วจ้ะแมว สวัสดีค่ะป้าแว่น Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กด love ให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ ก็เมื่อเช้านี้ จับคุณน้องแมวเล่นตรงนู้นปับแป๊บเดียวค่ะนางควรเอาปากนี่เลยค่ะไม่เข้าไปนิดนึง